วางไว้หน้าประตูค่ะ เพราะเชื่อว่าต้นส้มจี๊ดจะช่วยดึงดูดเงินทองโชคลาภ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำสามไม้มงคล ดอกสีส้ม ปลูกไว้หน้าบ้าน เรียกทรัพย์ ปรับฮวงจุ้ย บ้านดีมีมงคล นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สามไม้มงคล ดอกสีส้ม ปลูกไว้หน้าบ้าน บ้านดีมีมงคล เรียกทรัพย์ ต้นไม้มงคลต้นที่สาม ต้นพวงแสด พวงแสดจัดเป็นไม้เลื้อยมงคลดอกสวย และเป็นต้นไม้ตระกูลเดียวกันกับต้นทองอุไรค่ะ มีถิ่นกำเนิดมาจากแถบอเมริกาใต้ บราซิล และอาร์เจนตินา ถือเป็นไม้เลื้อยที่มีเอกลักษณ์ จับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เปรียบเสมือนกับความสามัคคี การส่งเสริม สนับสนุน และความหวังดีต่อกันและกันค่ะต้นพวงแสดนั้นมีจุดเด่นเป็นไม้เถาเลื้อยขนาดใหญ่ค่ะ สามารถเลื้อยไปไกลได้ถึง สี่สิบ ฟุต มีเถาอ่อนสีเขียว เถาแก่เป็นสีน้ำตาล มีใบสีเขียวเป็นใบประกอบมีสามใบย่อยค่ะ ดอกออกเป็นช่อตามซอกใบและปลายกิ่ง เป็นดอกสีส้มแสด รูปทรงกรวย เรียวยาว ปลายดอกบานออกดอกในช่วงฤดูหนาวประมาณเดือนธันวาคมถึงมีนาคมของทุกปีค่ะต้นพวงแสดนั้นมีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า พวงแสดเครือ พวงแสดเถา พวงแสดต้น และหงอนนกยูงค่ะ ต้นพวงแสดนั้นนะคะนิยมปลูกเป็นไม้เลื้อยตามริมรั้ว ปลูกเป็นซุ้มบังแดด ตามหน้าบ้านค่ะ เพราะเวลาที่เขาออกดอกนั้นจะมีความสวยงามมากพวงแสดนั้นนิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำและตอนกิ่ง ชอบดินร่วนและดินปนทราย ที่มีส่วนผสมของปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักค่ะ หากต้องการปลูกพวงแสดนะคะ ควรปลูกไว้ในบริเวณกลางแจ้ง ให้เขาได้รับแสงแดดตลอดวันค่ะอีกทั้งยังเป็นพืชที่ทนต่อความแห้งแล้งได้ดีพอสมควรค่ะ แถมไม่ค่อยมีโรคหรือแมลงรบกวนมาก รดน้ำวันเว้นวันก็ได้ และเป็นพืชที่ไม่ค่อยต้องการน้ำมาก แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้เขาออกดอกไวขึ้น ก็ควรใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ เพื่อเร่งดอกในช่วงที่ต้นของเขาใกล้จะออกดอกนะคะ ต้นไม้มงคลต้นที่สอง ต้นทองกวาวต้นทองกวาวถือเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง แล้วก็ช่วยกันแดดแล้วก็เป็นร่มเงาให้กับบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ และเป็นต้นไม้ที่มีดอกสีสวย ดอกสีแดงส้มหรือสีแสด มีสีสันสดใสสวยงาม แถมมีความหมายดีและมีความเป็นมงคล เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ มีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า ดอกจาน ทองต้น กาวต้น ทองพรหมชาติ ทองธรรมชาติ และจ้าค่ะ ต้นทองกวาวถือเป็นต้นไม้นามมงคลค่ะ มีความเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกต้นทองกวาวไว้ประจำบ้าน จะทำให้บ้านนั้นมีเงินมีทองมาก เพราะทองกวาวเป็นชื่อมหามงคล ซึ่งหมายถึงมีทองมากมาย ส่วนดอกทองกวาวนั้น คนเฒ่าคนแก่มักจะเปรียบว่าสีเหลืองของต้นทองกวาวนั้นเป็นสีเหลืองทองสุกใสเหมือนดั่งทองคำ และจะนำพาให้ทองไหลมาเทมา ดังนั้นคนในสมัยก่อนจึงมักนิยมปลูกต้นทองกวาวไว้ในบริเวณบ้าน หรือนำมาตกแต่งสวนเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับคนในบ้านค่ะ ในบางท่านนะคะก็นิยมปลูกตามเรือกสวนไร่นาค่ะ เพื่อความเป็นมงคลนะคะ ควรปลูกต้นทองกวาวไว้ทางทิศใต้ และควรปลูกในวันเสาร์ก็จะยิ่งมีความเป็นมงคลขึ้นไปอีกค่ะ แล้วผู้ปลูกนะคะ ควรเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หรือเป็นผู้ที่ประกอบคุณงามความดี ก็จะเป็นสิริมงคลมากเลยค่ะ นอกจากความเป็นมงคลแล้วนะคะ ต้นทองกวาวนั้นมีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ อาทิ ดอกสามารถนำมาย้อมผ้าได้จะให้สีแดง เส้นใยจากเปลือกของต้น สามารถนำมาทำเป็นเชือกหรือกระดาษได้ แล้วก็ยังมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรค่ะ โดยใช้บำรุงธาตุ บำรุงประสาท แก้ท้องเฟ้อ ท้องขึ้น และแก้ริดสีดวงทวารค่ะ ต้นทองกวาวนั้นนิยมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด หรือการปักชำกิ่งค่ะ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดที่ส่องถึงตลอดทั้งวัน หรือควรปลูกไว้กลางแจ้งกลางสวน ทำให้ต้นโตไวแล้วก็ออกดอกสวยงามค่ะ ข้อควรระวังนะคะ หากท่านที่ต้องการปลูกไว้ในบริเวณบ้าน ต้องเว้นระยะให้ห่างจากตัวบ้านเรือน หรืออาคารไม่น้อยกว่า หก เมตรขึ้นไปค่ะ เพราะว่าต้นทองกวาวนั้น เมื่อต้นโตเต็มที่แล้ว เขาจะมีทรงพุ่มที่ใหญ่พอสมควร ซึ่งอาจจะเกิดทำให้เป็นอันตรายต่อที่พักอาศัยได้ค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่หนึ่ง ต้นส้มจี๊ด ส้มจี๊ดถือเป็นหนึ่งในไม้มงคล เป็นผลไม้มงคลทั้งในไทย จีน และอีกหลากหลายประเทศนะคะ แล้วก็มีชื่อเรียกอื่นๆว่า ต้นกิมจ้อ หรือกำขวิด มีความหมายว่า ต้นส้มสีทองค่ะ เพราะว่าส้มจี๊ดนั้นนะคะ เป็นต้นส้มที่มีความโดดเด่น ที่เป็นไม้พุ่ม มีใบเป็นรูปไข่สีเขียว ตัดกับลูกส้มสีทองขนาดเล็ก ดูแล้วสวยงามสดชื่นสบายตา จึงมักนิยมปลูกไว้ในสวน หรือบางท่านก็จะปลูกใส่กระถาง วางไว้ประดับในบ้านเรือน หรือวางไว้หน้าประตูค่ะ เพราะเชื่อว่าต้นส้มจี๊ดจะช่วยดึงดูดเงินทองโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในบ้าน รวมถึงเป็นการเสริมสิริมงคล และเสริมฮวงจุ้ยในบ้านได้ค่ะ นอกจากนั้นยังนิยมนำมาทำเป็นของขวัญมงคล มอบให้ซึ่งกันและกันตามเทศกาลต่างๆ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ ในด้านของความเชื่อนะคะ ชาวจีนเชื่อว่าต้นส้มจี๊ดนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี และความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เปรียบเสมือนกับเป็นตัวแทนของทรัพย์สมบัติ หรือทองคำอันมีค่า และส้มนะคะก็ออกเสียงคล้ายกับคำว่าความมั่งคั่งในภาษาจีนค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะ ส้มจี๊ดยังเป็นส้มที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูง ช่วยบำรุงผิวพรรณ ขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ รวมทั้งมีประโยชน์ด้านอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ต้นส้มจี๊ดนั้นนิยมขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด เสียบกิ่ง การติดตาและก็ตอนกิ่งค่ะ รดน้ำเพียงวันละครั้ง ตั้งไว้ในบริเวณที่รับแสงแดดได้โดยตรง อย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงทุกวัน เพื่อให้เขาได้ออกผลอยู่ตลอดเวลาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้แอดมินหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะคะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคล ว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ